เมื่อคืนอ้ายทศพลบ่พากูไปย่างงานงิ้ว
แม่เจ้าคือบ่บังคับเลาไป
จักสิเฮ็ดจั่งใดหยุดแม่นอีนางคำแก้วบ่
แม่นค่ะคุณแม่จัดการมันเลยค่ะ
ค่ะคุณแม่
ไป
ไป
อีคำแก้ว มึงเฮ็ดหยัง มึงทาหยังอยู่ มึงเอามาให้กูเบิ่งดู
เรื่องของข่อยข่อยสิเฮ็ดหยังก็เรื่องของข่อย อย่ามายุ่งนำข่อย
อีนี่แหม มึงมาเว้ายากแท้ มึงทาหยัง เอามาให้กูเบิ่งดู
ข่อยทาแป้งอยู่ มีหยังบ่อย่ามายุ่งนำข่อยเถาะ
มานี่ นี่ค่ะคุณแม่แถมมันทาแป้งนี่แหละค่ะ
แป้งอีหยังมากองสีสมสดิ่งแท้
กับแป้ง EnvyPowder เด้บ่รู้จักติ สูคือโง่คักแท้ เขารู้จักกันเบิดดอนใหม่ปลาแล้วซุมสูไปอยู่ไสมา
คุณแม่จัดการมันค่ะ เอามา เอามา เอามา
สมน้ำหน้า
แม่หน้ามันคือเป๊ะอยู่
ป้าดหนาคือเปะอยู่ มึงซื้อแป้งมาแต่ไส
ก็โทรไปที่ล่ะ หนึ่งหกศูนย์เจ็ดส่งฟรีทั่วประเทศ
แม่โทรเลยคุณแม่
หนึ่งหกศูนย์เจ็ดหนึ่งหกศูนย์เจ็ด
โทรค่ะคุณแม่ โทรค่ะ โทรเลยค่ะ โทร
หนึ่งหกศูนย์เจ็ดฮัลโหลค่ะ